นิทานเรื่องเจ้าชายหงส์ขาว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพระราชาที่มีพระโอรสสิบเอ็ดพระองค์ และมีพระธิดาชื่อว่าเอลิซาอีกหนึ่งพระองค์ ต่อมาพระราชินีได้ล้มป่วยหนัก และเสียชีวิตไป พระราชาแต่งงานใหม่ ราชินีใหม่เป็นแม่มดใจร้ายที่เกลียดชังลูกๆของพระราชามาก นางจึงเสกให้เจ้าชายทั้งสิบเอ็ดองค์ กลายเป็นหงส์ขาว จากนั้นก็ค่อยๆไล่หงส์ให้บินออกไปทางหน้าต่างพระราชวัง ไปทีละตัวทีละตัว ส่วนเจ้าหญิงเอลิซานั้น ก็รีบออกตามหาหงส์เข้าไปในป่าทันที แต่ไม่ว่าเจ้าหญิงจะเดินตามหาไกลแค่ไหน ก็ไม่พบหงส์ขาวทั้งสิบเอ็ดตัวเลย เจ้าหญิงพักค้างคืนในป่า วันแล้ววันเล่า ออกเดินตามหาพี่ชายทั้งสิบเอ็ดคน จนเหน็ดเหนื่อย โดยไม่รู้เลยว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนแล้ว มีอยู่วันหนึ่ง เจ้าหญิงได้เจอหญิงชราคนหนึ่งในป่า จึงถามว่า คุณยายเห็นหงส์ขาวสวมมงกุฎบ้างไหมคะ หญิงชราตอบว่า อ๋อ หงส์ขาวบินออกไปทางทะเลด้านนู้นนะจ๊ะ เอลิซาจึงเดินทางออกจากป่าและรีบมุ่งหน้าไปยังทะเล เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน หงส์ขาวสิบเอ็ดตัวก็บินลงมาที่ข้างๆเจ้าหญิง แล้วก็กลายร่างกลับมาเป็นเจ้าชาย โล่งอกไปทีที่พี่ๆทุกคนปลอดภัย แต่เจ้าชายตอบด้วยหน้าเศร้าๆว่า พวกเราจะเป็นมนุษย์ได้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้น พอตอนเช้า ก็จะกลับเป็นหงส์เหมือนเดิม และตอนนี้พวกเราพักอยู่ทางด้านโน้นของทะเล แล้วเอลิซาก็พูดว่า ข้าจะไม่กลับปราสาทอีก พี่พาข้าไปด้วยนะ คืนนั้นเจ้าชายทั้งสิบเอ็ดองค์ ต่างช่วยกันเอากิ่งหลิว และต้นกก มาถักให้เป็นตาข่าย เช้าวันต่อมา เจ้าชายก็กลายร่างกลับเป็นหงส์ขาว พวกเขาให้เอลิซา นั่งลงไปในตาข่ายที่ถักขึ้นมา แล้วเจ้าชายหงส์ทั้งสิบเอ็ดตัวก็คาบตาข่ายนั้นบินขึ้นฟ้า เมื่อบินขึ้นไปเหนือเมฆ เอลิซามองเห็นพระราชวัง เธอตกใจ มองจ้องตาไม่กระพริบ พวกพี่อาศัยอยู่ที่นี่กันเหรอ ไม่ใช่ นั่นเป็นวังของเทพโมกาน่า มนุษย์ทั่วไป จะเข้าไปไม่ได้ ไม่นานหลังจากนั้น วังก็จางหายไปต่อหน้าต่อตาเอลิซา เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน เจ้าชายหงส์ทั้งสิบเอ็ดตัวก็กลายร่างกลับเป็นมนุษย์ แล้วพาเจ้าหญิงเอลิซาไปที่ถ้ำ ที่นี่ปลอดภัย น้องพักผ่อนเถอะ เอลิซาจึงนอนลงบนโขดหินแข็งๆ ทำยังไงพี่ๆจึงจะกลับไปเป็นคนเหมือนเดิมได้นะ ในขณะที่เอลิซา กำลังหลับ เทพโมกาน่าก็ปรากฏตัวในความฝัน ซึ่งเทพโมกาน่า หน้าเหมือนคุณยายที่เธอเจอในป่ามาก เอลิซา เจ้าต้องถักเสื้อที่ทำจากต้นตำแยจำนวนสิบเอ็ดตัว แล้วให้พี่ชายเจ้าสวมมัน เพียงเท่านี้ พี่ชายเจ้าก็จะกลับไปเป็นมนุษย์เหมือนเดิม แต่เจ้าห้ามเอ่ยคำพูดไม่ว่ากับใครทั้งนั้น จนกว่าจะถักเสื้อเสร็จ เช้าวันถัดมา เอลิซาก็เริ่มเอาต้นตำแยมาถักเป็นเสื้อทันที ผลของการจับต้นตำแย ทำให้มือของเอลิซาเจ็บคัน และเป็นแผลเต็มไปหมด แต่พอเอลิซาคิดถึงพี่ชายทั้งสิบเอ็ดคน เธอก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดใดๆ อยู่มาวันหนึ่ง พระราชาหนุ่มรูปงามผู้หนึ่ง เข้าป่ามาเพื่อล่าสัตว์ พระราชาเห็นเอลิซาเข้าก็พูดว่า ในสถานที่แบบนี้มีคนอยู่ด้วยเหรอเนี่ย เจ้ากำลังทำอะไรอยู่หรือ แต่เอลิซาไม่สามารถพูดตอบได้ จึงเอาแต่นิ่งเงียบ เมื่อพระราชาหนุ่มเห็นหน้าของเอลิซา ก็ตกตะลึงในความงาม และตกหลุมรักเธอทันที แล้วพระราชาก็พาเอลิซากลับไปปราสาทด้วยกัน จากนั้นพระราชาก็ขอเอลิซาแต่งงาน เมื่อไปอยู่ที่ปราสาท เอลิซาก็เอาแต่นั่งถักเสื้อด้วยความเศร้าหมองไม่ร่าเริง พระราชาจึงสั่งให้ข้ารับใช้ไปหาต้นตำแยมาให้เอลิซาถักเสื้อเพิ่ม เพราะพระราชาคิดว่าบางทีมันอาจจะทำให้เอลิซายิ้มและร่าเริงขึ้นมาได้บ้าง เอลิซาเห็นแบบนั้นก็ดีใจและตั้งหน้าตั้งตาถักเสื้อ จึงยิ่งทำให้คนในปราสาทนินทาลับหลัง ว่าที่ราชินีมีพฤติกรรมแปลกๆ นางต้องเป็นแม่มดแน่ๆ เอลิซาตั้งหน้าตั้งตาถักเสื้อทุกวัน จนตอนนี้เหลือแค่หนึ่งตัวเท่านั้น แต่ต้นตำแยไม่พอ เอลิซาร้อนใจจึงแอบย่องออกปราสาทในเวลากลางคืน เพื่อไปหาต้นตำแยที่ขึ้นในสุสาน แต่แล้วอาร์ชบิชอปที่สงสัยในตัวเอลิซามาตลอด ก็แอบเห็นเข้า เขาจึงไปฟ้องพระราชา พระราชาจึงสอบถามเอลิซาว่า ทำไมต้องออกไปหาต้นตำแยในสุสานตอนกลางคืนแบบนั้น เอลิซาได้แต่นิ่งเฉย ไม่ตอบคำถามใดๆ ทั้งสิ้น อาร์ชบิชอปที่อยู่ข้างๆ พระราชาจึงพูดขึ้นมาว่า แอบย่องออกไปยามวิกาลเช่นนี้ นางต้องเป็นแม่มดแน่ๆ พะยะค่ะ พรุ่งนี้ให้พิสูจน์โดยเอานางไปเผาไฟซะ เอลิซาถูกจับขังคุกใต้ดิน ถึงแม้จะไม่มีเตียงนุ่ม แต่เอลิซาก็กอดเสื้อที่ถักเสร็จทั้งสิบเอ็ดตัวแทน และคิดในใจว่า แค่มีเสื้อถักนี้ สิ่งอื่นก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว แล้วเอลิซาก็นั่งถักเสื้อตลอดทั้งคืน จนตัวที่สิบเอ็ดเกือบจะเสร็จ เมื่อฟ้าสาง เอลิซาก็ถูกนำตัวไปยังลานกว้าง เพื่อทำการประหาร ผู้คนต่างพากันชี้นิ้วไปที่เอลิซาที่กำลังกอดเสื้อทั้งสิบเอ็ดตัวไว้ ดูสิ นางกำลังกอดอะไรไว้นะ สงสัยกำลังร่ายเวทมนต์แน่ๆ ในขณะนั้นก็มีหงส์ขาวทั้งสิบเอ็ดตัวบินลงมาอยู่ข้างๆเอลิซาที่กำลังจะโดนไฟเผา เธอจึงโยนเสื้อที่กอดอยู่ไปให้พี่พี่พอหงส์ขาวได้สวมเสื้อ ก็กลับคืนร่างมนุษย์ทันที มีเพียงพี่ชายคนที่สิบเอ็ดเท่านั้น ที่แขนอีกข้างยังคงเป็นปีก เพราะเอลิซาถักแขนเสื้อไม่ทัน ในที่สุดเอลิซาก็สามารถพูดได้แล้ว ข้าดีใจเหลือเกิน ในที่สุดพี่ๆก็กลับมาเหมือนเดิมจนได้ จากนั้นเอลิซาและเจ้าชายทั้งสิบเอ็ดก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้พระราชาฟัง หลังจากนั้นพระราชาก็ยิ่งรักเอลิซามากขึ้นกว่าเดิม แล้วเจ้าชายทั้งสิบเอ็ดองค์และเอลิซาก็ได้มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขตลอดกาล